สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินไปกับช้อนทองค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามีมากินข้าวกันมี เอ่อ แกง ข้าวคั่วกลิ้งค่ะคั่วกลิ้งแล้วก็มีหอยดอง แล้วก็มีผัดหมี่ ผัดหมี่ ผัดหมี่สีสีแดงอะ่ะ แล้วก็มีผัก เดี๋ยวเรามา กินข้าวกันเลยดีกว่าค่ะ เพื่อนๆกินข้าวกันหรือยัง อ่ะ เดี๋ยวตอนแรกว่าจะเทลง แต่ว่าไม่เทแล้ว มาเริ่ม เริ่มทานกันเลยดีกว่าค่ะ หาข้าวมาทานกันเพื่อนๆ อันนี้ผัดหมี่ อันนี้ซื้อมานะคะ ไปส่งลูก แล้วก็เลยแวะซื้อมา อร่อยค่ะ หอม เพื่อนๆขนาดกินข้าวท้องยังร้องเลย ผักก็ตามเดิมเลยค่ะ หอยดองก็ ถั่วพูเนาะผักสดเข้ากันค่ะ เด็ดก้านออกก่อน อ่อนมากเลย ฝักเล็กนิดนึง หอมแดง อืม อ่อนสุดยอดเลยค่ะ ลูกชิง อืม มาแล้วค่ะแมงวัน คั่วกลิ้งอร่อยค่ะ โปรดเลยล่ะคะเนี่ย มาทานข้าวด้วยกันค่ะ <coughs> เสียงแหบ เพื่อนๆชอบทานกันไหมคะ หอยดองเนี่ย อืม อร่อยค่ะ หิวด้วยค่ะเพื่อนๆ สีเข้มดีจังเลยค่ะ กินไม่เบื่อเลยค่ะ หอยดอง อืม อร่อยค่ะ อืม แต่ อืม อืม ยาว อร่อยค่ะ อาหารใต้นี่ของโปรดเลยค่ะ ชอบกินอาหารรสจัดค่ะ ตรงใจ กินอาหารใต้แล้วกินผักได้เยอะค่ะ อืม ชอบมาก แกงเหลืองแกงไตปลาอย่างเงี้ยค่ะ ชอบเลย เป็นคนจังหวัดลพบุรีที่ชอบกินอาหารใต้นะคะ คนภาคกลางเนี่ยค่ะ แต่ชอบอาหารรสจัด ให้กินทุกวันก็ไม่เบื่อค่ะ ปกติอยู่บ้านเวลาแกงส้มก็จะไปซื้อพริกแกงส้มใต้นะคะ เอามาแกงส้ม <laughs> เพื่อนๆกินเพลินเวลา เวลามันเดินไปเร็วมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะนั่งกินข้าวต่อนะคะ ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ